ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดล ด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะมีเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ รุ่นนั่งพานเจริญพรรุ่นแรกนะครับ ซึ่งออก เป็นเหรียญครบรอบ 72 ปีนะครับ เหรียญนี้ก็จะสร้างในการหลายเนื้อหลายรายการในส่วนที่ผมนำมาให้ ชมมาให้แบ่งปันให้บูชาก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำครับ ทองแดงผิวไฟแล้วก็ทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมัน เป็นเหรียญรุ่นจะนั่งพานเจริญพรรุ่นแรกครับของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญครบ6รอบ 72 ปีนะครับ ออกพ.ศ. 2564 นะครับ ก็จะพามาชมเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทองนะครับ นั่งพานนะครับ เขียนคำว่าเจริญพรนะครับ ต่อโค้ดคำว่าทองครับที่สังกตินะครับ หลังหลวงพ่อทองก็จะเป็นรูปธรรมจักรนะครับ ข้างล่างท่านก็เขียนว่าเจริญพรชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็จะรันหมายเลขครับ ด้านขอบเหรียญก็จะเป็นพญานาคครับ หางเกี่ยวกันเป็นพระพุทธอยู่ข้างบนนะครับ มาดูขอบเหรียญนะครับ เหรียญมีความตัดขอบได้สวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ส่วนมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนคำว่าอุดมโชคนะครับ อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะครับ วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับ เป็นยันดวงนะครับ แล้วก็จะเขียนรุ่นเจริญพร6รอบนะครับ 64 2564 นะครับ เป็นพ.ศ.สร้างนะครับ เหรียญก็จะมีพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ ผมจะมีด้วยกัน3เนื้อนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ จะมี1เหรียญนะครับ1เหรียญก็ ราคา250 บาทนะครับมีราคาแบ่งปันให้บูชานะครับ สนใจก็ผมก็จะทิ้งเป็นลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์เพจนะครับ ทุกเหรียญประกันแท้นะครับ ทันทุกรายการนะครับ เพิ่มช่องทางการติดต่อนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ผมขอคำว่าสวัสดีนะครับ จะมีรุ่นไหนใหม่ๆผมจะมาลงจะฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ